สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้นะคะกะเอ่อคุณแม่นะคะเพิ่นกับฝันเนาะค่ะเดี๋ยวจังไดแอดมินจังสิไปทายถ้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะได้ยินว่าคุณแม่เพิ่นฝันมื้อนี้พอเทื่องเพิ่นกับมานะคะเพิ่นกำลังสัมผัสอยู่เดี๋ยวแอดสิไปเอ่อไปฟังน้ำน้ำอันพอเทื่องกับพ่อบุญธรรมนะคะแล้วก็สตาร์ดา channel ไอสตาร์ channel นะคะ
ต้องความฝันข่อยอีกแล้วเนาะข่อยว่าข่อยเว้าให้พ่อบักตั้มฟังลูกเขยฟัง
มันสิเป็นอีหยังคือแบบแนวนี้
เป็นจังไดเจ้าว่า
จักมันมันเป็นแบบ
สิเป็นอีหยังแนวนี้มันสิเป็นตัวใดเจ๊ตังว่า
บ่จักแล้วแต่หมู่เจ้าลูกเอ้ย
เพิ่นมาสามคนได้บัดนี้บ่แม่นมาผู้เดียวคือแต่เก่า
สาม แม่น
มาสามคน
หากคนตาย
เออ
เป็นตัวได้บ้าง
หมดได้ลูกมานำอันนั้นคนตายบ่ได้
คนตายก็ศูนย์แหล้ว
ข่อยฮู้จักหมดอันคนตายฮู้จักฮอดชื่อเขาซุมมันยิงแล้วข่อยบ่ปากซื่อๆข่อยเห็นข่อยก็เขายืนอยู่ทางหลังเพิ่นเพิ่นว่าเอาให้เขานำเนี่ยเขามานำ ข่อยก็เลยจกให้เออเงินเฮาก็แตกมาแล้วล่ะว่าเฮาก็ข่อยก็ยื่นให้เพิ่นแล้วก็ยื่นให้เขาแล้วก็หนีไผหนีมันอ้าวมาอีกแล้วเพิ่นนี่ข่อยว่า
อืม ครับ
ให้มาต้องความฝันเด้อแม่ว่า
อืม
ข่อยข่อยหาข้าวให้เพิ่นกินมื้อน่ะ มาหรือว่ายาก้อยงวดก่อนน่ะ
ครับงวดก่อนอยากกินก้อย
จ้าเรามักแต่นั้น
งวดนี้มามาขอเงินคุณยายงวดนี้
ค่ะบ่เอาหลายเพิ่นเอาร้อยเดียว
อ๋อแต่ว่าบ่หลาย
บ่บ่เอาหลายเพิ่นว่าเขาบอกแค่ร้อยเดียวหมอว่าข่อยก็เลยจกให้ลูก
ครับ
หมดเท่านั้นแล้วก็สุดกันไปเลยบ่ได้คุยหยังยาวอยู่
บ่บ่ได้เว้าอิหยังกันเลยบอกคุณยาย่
บ มันก็เว้าเท่านั้นก็ว่าเอาให้เขาแน่สองคนมันอยู่เออเอาข่อยก็เลยจกให้ซุมันก็ไปนำกันน่ะแหล้วสุเพิ่นน่ะ
อืม
คนตายหมดลูก ก็เลยตื่นมาก็เลยบอกให้ลูกเขยฟังเอ้าพ่อน้อยวะตาตัวมาต้องความฝันเฮาอีกแล้วเฮ้ยวะมาขอเงินเขาเดี๋ยวแล้วรุ่นนี้
<laughs> อืม
เราก็ใส่หมวกดำๆเราเราเป็นคนเลี้ยงควายนะ
ครับ
เออลูกแล้วเคยมาถือมีด อ้าว
ถือมีดมาคือเก่าบ่ครับงวดนี้ก็ได้
ถือมีดมาคือเก้าหวดนี่ก็เราก็แบกไม้ไม้จักตัดมาแต่เก่าเคยไปตัดเฮือนน้องชายผู้นั้นเราเคยเฮ็ดนำแนวนั้นลูก
อืม อืม ครับ
มาทางป่าทางหยังเบียกแนวเนาะ แม่ว่า
งวดงวดก่อนมันมากับน้องทรายเนาะงวดนี้มากับแม่ยิ่งสองคนเนาะ
มากับน้อง เออกับน้องสาวน้องชายหาก่อนน้องชายผู้นั้นก็ตายแล้วได้งวดก่อนน่ะลูก แม่ก็งึดพ่อตายจังว่าแม่ว่าโอ้แม่ก็เลยว่า ให้ตัวมาแบบนี้อย่าคือตัวบ่ได้ตายเนาะเราหาก่อนให้เฮาถือหวยเด้อก็เลยถูกอีหลี เอองวดก่อนแล้วลูกแม่ก็บ่ได้จริงจังหยังก็ดอได้ พ่อแม่จังว่าโอ้ยพ่อน้อยมาอีกแล้วเด้อตาตัวมาขอเงินได้อเฮ้ยคืนนี่ใช่ดอก
อืม
มารอบแรกขอกินก้อยเนาะ
ฝันลูกมาเลยว่า
มารอบสองมาขอเงินยาย
เออ แม่น เงินก็เฮาก็แตกไว้แล้วเฮ้ยโอ๊ยมันบ่ยากหรอกเฮ้ยว่ะผมเคยเว้าน้ำเดียวนั่นนี่ประจำนะลูกก็วัดเท่านี้ลูกก็บ่ยาวยืดไปอีกวัดเท่านั้น
แต่คนตายนี่ก็น่าจะเป็นศูนย์เนาะพอบุญธรรมเนาะ
ครับ
แล้วให้ให้ลูกตีลูกเลยให้แม่ตี
เอาสำหรับคุณยายตีตีเป็นตัวไหนให้คุณยายตีให้เอา
ถ้าถ้าถ้าคอยตีบ่
ครับ
ครับ
สำหรับข่อยแต่ว่าข่อยสิซื้ออยู่ข่อยบ่ได้บ่ได้บ่เอาหลายว่าสิเอาหนึ่งศูนย์ศูนย์จบ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
บ่เอาแนวอื่นเอาก็ตรงเงินใบลอยนี่แล้ว
เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์เลย
ข่อยสิซื้อก็ตัวเลขใบลอยนี่ละข่อยนั่นมันจกให้มันคักมันก็ว่าให้เขาน้ำแหน่สองคนน่ะก็เด้อเอาให้คือเก่าล่ะเฮ้ยว่ะตัวก็เลยจกจกเขาก็หนีข่อยก็หนี
โอ้คุณยายยายตีเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์
ข้าข่อยตีเงินใบลอยเลยข่อยน่ะสำหรับข่อยนะมันเขาก็เป็นเขาเป็นคนคนตายเบิดเด้
อืม คนตายก็ศูนย์แล้วคนตาย
จ้าจ้าแม่ก็ว่าจังซั่นแล้วลูกจ๋า
มาสามคนกับบ่แม่นแม่นสามบ่ครับบ่แม่นสามบ่
สามนี่ก็คืออยู่ในลูกเอ้ยจังมาให้ลูกตีแม่ตีบ่เป็นหาก่อนแม่บ่ได้ตีหยังบ่เป็นได้แม่เลยว่าไม่เลยเว้านำพ่อหน่อยพ่อน้อยว่าแม่บ่ตีหลายเด้อแม่ก็สิเอาซื้ออายุเพิ่นเท่านั้นแล้วบอกลูกอยู่ข่อยก็
ซื้ออายุคนตายไปเลย
ข่อยก็บอกเพิ่นนั่นซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำร่องบ่เด้ออายุตาดอกบอกเพิ่นเพิ่นก็ว่าเออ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 อยู่ข่อยเลยฝากเงินไปซื้อน้ำเพิ่นตัวอื่นซั่นก็สิได้เงินหลายบาทอยู่ลูกอีแม่น่ะอ้าวข่อยว่าเพิ่นนี่มาให้โชคให้ลาภเด้นี่ข่อยว่าคือฝันเห็นคักแท้พอบักต่ำแต่ดอก
อืม ครับ
มาถามหาหลานเขยเพิ่นว่า งวดว่างวดหน้าเนาะเพิ่นว่าสิให้เขาถึงหลายๆอยู่ดอกถือเป็นแสนเป็นล้านพุ่นละเพิ่นว่า
<laughs> อ๋อครับโอ้งวดก่อนนี่
งวดก่อนๆน่ะลูก เนื้องวดที่ผ่านมานี่แหล้วลูกจ๋า
ครับ
ถามหาหลานเขยพอเขาไปใช้บ่มีเขามีแต่เฮาถ้าไผถือเลขให้พอตามถือข่อยว่า
อืม
แล้วก็เว้ากันไปไปไปมันน่ะฝันจะก็ตัววันศีลได้อันงวดก่อนๆน่ะแปลกแล้วข่อยก็เว้าอยู่ผู้เดียวข่อย
โอ้ก็เลยแม่นเนาะยายเนาะ
เออข่อยแล้วว่าพ่อเด็กน้อยนี่ก็บ่อยู่เฮือนบาดนี่ตื่นมาดอกจักข่อยไปหยังมารถที่เพิ่นโจทะเลยโอ้ยมาก็ดีแล้วพ่อตั้มไว้กันมีเบอร์โทรโทรกันว่าสิโทรหาโตอยู่แต่หนุ่มมาหาแต่ดอกเว้าให้เพิ่นฟังก็บ่เป็นตาคนเสือลูก
<laughs> โอ้ยแต่คนเสีย
เออบ่เป็นตาคนเสือมันโพดแล้วอันแม่เราเลยว่าเว้าความเก่ามาแต่งวดก่อนห้อยโตมาหาเฮาได้จังไดเฮ้ยโตคือตายแล้วคือมาคุยเฮาคักแท้ข่อยว่าคุณลูก
ครับ
แม่บอกให้น้องชายมันตื่นมามันสิมาทางปลาน้ำเรียบบัดนี้ตั้งน่ะถางให้หลานเขยเมื่อยถางแล้วบัดชวนหลานซื้อกินก้อยเพิ่นมักแต่ก้อยเพิ่นนี่เพิ่นบ่มักกินดิบมักกินดิบ
ครับ
น้องข่อยหั่น
ครับ
จ้า
งวดก่อนนี่เพิ่นมาสิมาสามคนนี่มีแต่คนคนตายไปบ่ครับหรือว่าคนมีชีวิตก็มี
เป็น คนตายหนึ่งคนแล้วก็มากับน้องสาวข่อย
อ๋อ อ๋อครับผม
อุ้มเด็กน้อยมาหาก่อนนั่น
อ๋อ
ข่อยรถยังอยากนำอยู่ข่อยเพิ่นมักสี่หนึ่งหนึ่งสี่พ่อบักตั้มก็เคยบอกข่อยเอ้า อุ้มเด็กน้อยมาแล้วทิ่มใส่ข่อยน้องสาวข่อยเอาล้างออกนะเฮ้ยคือมีแต่ขี้แต่อีน้อยๆล้างบ่ออกเนาะ
อืม
ข่อยข่อยก็ไปล้างบัดล้างหลุดโอ้ยกูล้างก็บ่ออกแล้วพุ่นไอ้บ่ะก็ข่อยก็ยื่นคืนให้เขาเด็กน้อยนั่นแม่ยิ่ง
อืม แต่แต่ว่างวดนี้มีแต่คนตายแม่นบอกคุณยายงวดนี้ที่มาสามคน
แม่นลูก จ้าจ้าตายหมดลูกเป็นผู้หญิงที่มากับเพิ่นนี่ก็เป็นผู้หญิงแม่ก็รู้จักชื่อเขาหมดแม่ฮู้หมด
ครับ ครับ
แม่บ่ปาก
กาคุณยาย
ข่อยละเลย ข่อยว่าข่อยบัด
คุณยายเพิ่นตีให้ก็เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์เด้อครับท่านผู้ชม
ข่อยละว่าให้คือได้นุ่งสินงามแท้ข่อยว่าข่อยไปท่วงสุพลสองคนน่ะล่ะ
ครับ
เขาก็ซื่อๆเขาบ่ตอบมีแต่น้องข่อยเว้า
อืม
ว่าโตคือได้นุ่งสินงามแท้เฮ้ยข่อยไปท่วงสินมีสินหยังเขาน่ะโอ้คนตายหมดว่าแม่ว่า
แต่ว่าคันเป็นพ่อเซียนสิตีว่าเป็นตัวใดพ่อเซียนงวดนี้
ให้ให้หมู่เจ้าเว้า
สมมุติว่าให้ผมตีผมจะตีเป็นสามศูนย์เพราะว่าคนตายคนเสียชีวิตมาสามคน
สามเลยงวดนี้
ตายก็คือศูนย์
เนาะ
ลูกเอ้ย
ผมก็จะว่าสามศูนย์
เพราะว่าเพราะว่ามันแตกต่างกับงวดก่อนแม่นบ่ล่ะงวดก่อน
ครับ
แม่น
แต่
นี่ตาย
เออลูก
กะ
แค่คนเดียวเนาะ
คิดเอาลูกเอ้ย
ก็มีอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าคนตายมาสองคนไม่ยิ่งเป็นไม่ยิ่งมาสองคนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายเด้
อืม
ก็สามก็
มันอาจจะเป็นคือ
ไอ้ตาหนุ่มก็ตายเนาะ
ศูนย์สองหนึ่ง
เอาคิดเบิ่งนะลูกให้หมู่ลูกตีลูกเอ้ย
ศูนย์หนึ่งสองสิบ่
คิ้วบ่คิ้วเขาบ่เขาจะเว้าให้อีแม่แม่นี่อยากชอบฝันว่ะฝันเท่าใดอยากตับตับอยู่เด้
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมเนาะสิว่าก็บ่ได้ดอกแล้วแต่คุณยายเพิ่นก็เป็นความฝันของคุณยาย
ค่ะค่ะค่ะแม่บ่เว้าไปทั่วทีปเด้ฝันก็คือฝันฝันชั่วหน่อยก็คือหน่อยคันยาวก็คือยาว
เป็นความฝันครับก็แค่ แค่อยากมาแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมก็มาถามคุณยายเบิ่งว่างวดก่อนคุณยายก็ฝันแล้วเพิ่นก็
ค่ะค่ะลูก ค่ะ
เห็นน้องชายก็ปรากฏว่าอายุเจ็ดสิบปีก็ออกเจ็ดสิบนี่ดีครับท่านผู้ชม
แม่นอีหลี
งวดนี้พอเที่ยงก็เลยลองมาถามเบิ่งกับคุณยายว่าฝันหรือยังคุณยายก็บอกว่าฝันแล้วครับฝันแล้วว่าน้องชายมาหาอีกครั้งหนึง
ค่ะ มาหาอีกลูกเอ้ย
แต่ว่ามาครั้งนี้เอาผู้หญิงมานำบัดนี้แม่หญิงกับคนเสียชีวิตคือกันทั้งสามเป็นว่าเสียชีวิตทั้งสามคน
แม่นนี่ถามแม่นี่ แม่บ่เว้าไปทั่วทีปลูกจ้า
มาขอเงิน ก็ให้ไปคนละร้อยเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะเพิ่นก็แค่เอาแค่นั้น
หรือสิเป็น
มาเฮ้ยมาให้ในร้อยหนึ่งเพิ่นว่าเอาให้เขานำแหน่เพิ่นว่า
หรือสิ หรือสิเป็นคนตายกับศูนย์มาสามคนก็เป็นสามหรือว่าให้
สามศูนย์ครับ
ให้อีกสามร้อยคนละร้อยก็จะเป็นสามศูนย์สามอย่างสี่พอ
ให้ลูก ให้ลูก แม่เขาก็เพิ่นก็บอกให้เอาให้เขาผู้ละร้อยก็ยืนเบิ่งนำกันอยู่เอาให้เขานำแหน่นั่นก็ได้
ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็สามคนก็สามร้อยคนก็สามคน
เพิ่นว่าเพิ่นไป หมอก็ได้ เพิ่นบ่เอาหลายเพิ่นว่าเอาแค่นั้นเอาแค่ร้อยเดียวเพิ่นว่าเพิ่นว่านำข่อยขอแค่ร้อยเดียวหมอเฮ็ดมือใส่ข่อยนั่นนี่มันเคยเฮ็ดเคยขอนำกันแต่ยังก็ได้มาหมอสิเว้าโลดเท่านั้นเท่านี้
เอาพอเที่ยงกับแปลฟังซื่อเด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนตัวคุณยายก็แปลให้ก็เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับแต่พอเที่ยงว่าคนตายก็สามคนตายหมดทั้งสามคนก็เป็นศูนย์เนาะก็เป็นสามศูนย์แล้วเงินสามร้อยก็เป็นศูนย์สามศูนย์ประมาณจังซี่นะครับ
เป็นจังซั่นลูก คนตายหมดมาหาลูก ให้ให้ลูกตีลูกเอ้ยแม่สิซื้อนำลูกคันหามันเข้ามันหยังก็
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อแค่ให้แค่เป็นแนวคาดทางครับผมเป็นแค่แนวทางเนาะพอบุญทำเพิ่นปฏิเป็นเป็นสามสามสองอย่างสี่บริสามจังไหนก็พอ
ค่ะลูก
เท่าใดตัวใดล่ะ
บุญธรรม
ศูนย์สองหนึ่งครับผม
พ่อเทือง
โอ้พอพอบุญธรรมศูนย์สองหนึ่ง
ตีเป็นศูนย์ ครับ
พอเที่ยงตีเป็นสามศูนย์สาม
อ้าว ลูกเว้าก็งามเด้
คุณยายเนี่ยตีเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
ค่ะ ยายได้เว้าได้แค่นี้ลูกจ๋า
โอ้หนึ่งศูนย์ศูนย์ <laughs> เลขมันออกยากใช่ได้หนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะ
อีแม่นั่นอีแม่บ่เว้าหยังอีแม่น่ะคือว่าเอาเงินร้อยข้อยก็ข้อยตีไปจัง
มันออกยาก
ค่ะ
ซั่นเลยข่อยมันสิออกร้อยบ่ข่อยก็คิดอยู่ในใจอยู่เว้านำเพิ่นนั่นล่ะเว้านำเพิ่นผู้มาขอเงินว่า
เจ๊ตังตียังบอก
เป็นจังซั่นลูก
เอาเจตังตีตัวไหนเอากันตามคุณยายฝัน
อันน่าจะเป็นสาม
ว่าจังไดลูก
สามสี่ศูนย์เนาะคือบ่คือหมู่ฮะ
เออบ่จักก็แล้วแต่
แม่นคือกัน
ลูกลูกตีกับเหมาะเด้เขา
ไผสิตี
แม่นคือ
ทา
สามสี่
ยายตัง
ได้ลูกจ๋า
ศูนย์อัน
ตังน่ะบอก
ลูกผู้นี้เพิ่นตี
เจตังตีสามสี่ศูนย์ค่ะ
บอกเพราะว่ามียิ่งมียิ่งน้ำซีบ่
ยิ่งกับน้ำใส่ แม่น
ก็แล้วแต่แล้ว
มาสามคนเนาะ
อ่าเจตังว่าสามสี่ศูนย์
สามคน
ถ้าบ่เกี่ยวกับเงินเนาะถ้าบ่
ค่ะ
แม่น
เกี่ยวเงินก็เป็นยิ่งน้ำ
มันสิมันสิเขาอยู่บ่
แมน
ซี
สามสี่
สามสี่
คนสาม
ศูนย์
ศูนย์
คน ก็ตายกับศูนย์
สามลูกยืนเฮียงเดียวสำลาบอยู่ลูก
ข้าสั้นกับหนึ่งสี่ศูนย์ไปจังสี่นะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามา
อ่ะเอาแต่
ตาม
ติดตามรับ
ไปสิคิดเอาเด้
นี้แหละค่ะท่านผู้ชม
ชมนะ
อครับท่านผู้
เออ
คะฝาก
นะคะเอา
ชมเนาะ
ก็แม่นความ
ฝากไว้เป็น
กดไลค์
ลูกแล้ว
แนวทางนะคะ
กดแชร์
เขา
อันนี้ก็
กดไลค์กดแชร์
บ่เขาก็ยัง
เป็นความฝัน
เอาไปเป็น
แล้วก็กดติดตาม
ให้แม่
แนวทาง
แม่เว้า
ของคุณ
ให้แอด
ครับผม
ตามความ
ยายนะคะ
มินด้วยนะ
ฝันลูก
เป็น
คะ
เป็นความฝัน
แนวทางเนาะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ล่าสุด
ขอให้ท่านผู้
กะ
สวัสดี
ชมทุกท่าน
บรูนะคะ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเอาขอบคุณคุณยายเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณคุณยายครับที่
คุณยายก็เป็นคนที่มีมีเส้นนะคะท่านผู้ชมตัวเลขโชคลาภคุณยายก็เคยถูกบ่อยแต่ว่าสำหรับท่านใด
จ้าลูก
มาเล่าความฝัน
ที่เขามา
จ้า
ให้
ติดตามรับชมก็ลอง
ลูกให้โชคเด้อ
เอฟซี ให้ฟัง
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ให้โชคให้เขาผู้ใดก็ได้ลูกเต้าลูกหลานถ้าไปซื้อก็ได้
โศกๆมันหมานสุกูสุกคนเนาะค่ะเนาะ
แม่ฝันนั่น